ครับผมเดี๋ยวมาลองกับหมายคลองธรรมชาติครับ น้ำเริ่มลดแล้ว อันนี้ใช้เป็นโลมาใจน้อยของฟินฟ็อกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับจะมีผลงานหรือเปล่า กัดครับกัด เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มีปลาใหญ่ฮุกลูกปลาตรงนู้นแต่ว่า ไม่กัดเหยื่อแล้วครับ เป็นตัวเล็กแทนครับผม เต็มปากเลย กัดโลมาใจน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อนครับ